ชิ้นแรกที่เราจะทำในวันนี้คือกระบะทรายขนาด หนึ่งร้อย เซนติเมตร คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ความสูงของตัวกระบะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตร
ไม้สนที่เป็นมัดหน้าหก
ตัวตัวนี้ไม้สนหน้าหก
หน้าหกคืออะไรคะความ
นี่หก
ความกว้างของหน้า
กว้าง
หกนิ้ว
ไม้อ่า
อ๋อ
หกนิ้วนี่หกนิ้ว
ของอ่าฮะ
ได้ละหนึ่ง
อ่าหนึ่งแผ่น
อันนี้ต้องยึดกี่ตัวคะ
ประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่าสี่อ่ะ
ยึด อ่าฮะประมาณสี่ตัวครับ
เราจะได้ นี่คือแผงด้านข้าง
ตัวแผงด้านข้างใช่ครับ
แผงข้างนี่ก็จะ
อืม
อ่าฮะ
เป็นกลายเป็นแผ่นเดียวกันเห็นไหม
อืม
เลยด้วยโครงสร้างแบบนี้ให้มันตั้งได้เลยนะ
อ่า
อืมดีมาก
เออ
จ้าจ้า
การประกอบทีเดียวครับ
โป๊ะ
เอาไปหน่อยทีนี้
<laughs> น่ารักดีออก
พอดีไหมพี่
อ่าฮะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
อ่านี่ครับนี่ครับ
ได้จะอยู่อย่าง
โอ้
นี่ครับเอาโหเป๊ะ
นี้ครับ มันอยู่อย่างนี้ครับแล้วมันก็จะอยู่อย่างโง้นครับ
เป๊ะอ่าฮะ อ่าฮะ
อ๋อ
อยู่อย่างโง้นครับนี่เห็นไหม
ก็เหมือนเดิมเราก็จะจับยึดสกรูตัวนี้กับแผ่นไม้
ใช่
ครับ
แผ่นล่างเข้าด้วยกัน
ใช่ทำบานก่อน
และ ทำบานก่อนแล้วก็ค่อยมาใส่บานพับทีหลัง
อ่า ถูกต้อง โอเค่
นี
นี
แทนแน่ไหนเปิ
่
มา
ดลงเปิดลง
แข็งแรงมากเลย
เด็กสามขวบถึงห้าขวบเขา
อย่างแข็งแรงเลยเนี่ยแข็งแรงมาก
ก็อันนั้นเด็กไง
แข็งแรงมากเลยเห็นไหมเนี่ย
อันอันนี้เขาอยากรู้
คราวนี้เราจะมาทำเครื่องปีนป่ายกันต่อครับ ในส่วนของเครื่องปีนป่ายที่เราจะทำขนาดความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ด้านบนที่เป็นบาร์สำหรับโหน ความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร
ไม้เสาพวกเป็นไม้เสาครับอ่าใช่ครับไม้โครงสร้างเลย
มันใช่ไหมมันมันคือไม้ไม้โครงสร้างอ่ะใช่ไหมโครงสร้าง นี่คือโครงสร้างนะครับนี่คือฝั่งหนึ่งใช่ไหมพี่
อ่าฮะ ใช่ครับ
เราทำสองฝั่งนะ
ทำเสาฝั่งเดี๋ยวยกฝั่ง
โอ
อืมอ่
นี้
เคตัวที่เราใช้เอ่อยึดนี่คือเป็น
า
ตัวอันน็อตที่
หมุด เหมือนหมุดบันไดนะ
เท่มาก
ถูกต้องครับน็อตหัวกลมอ่ะอ่าเขาเรียกน็อตหัวกลม
น็อตเออน็อตหัวกลม
อืม
ใหญ่นะฮะแล้วก็แข็งแรงแน่นอนเลยนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเห็นโครงสร้างที่เป็นแบบบันได
ใช่ครับ ครับอ่า
อืม
ไม้
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็จะใช้อันนี้
บ้านโบราณอะไรใช้แบบนี้อ่าใช่อ่าฮะ
บ้านโบราณนะเออมันมันลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ก็แคบจับได้
อืม อ๋อมันยาวอย่างนี้เหรอ
มันจะมีตัวที่เป็นทั้งเกลียวและก็เป็นตัวที่เป็น
เออ
เรียบเรียบ
อันนี้เราก็เนี่ย
โบ๊ะลงไป
ไปในเพิ่มถ้าให้มันสนิทกว่าเดิมเราก็ใช้ค้อนต่อลงไปเพราะมันมีตรงเนี้ยมันจะมีขอล็อกของมัน
จ้ะ
ครับ
อยู่ในตัว
อ่าเพื่อไม่ให้มันหมุน
อ่าฮะ
เออ
แล้วเดี๋ยวจะมี
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธอะไร
เออ
แล้วเดี๋ยวจะมีน็อตเร่งเร่งมันอีก
และนี่ก็คือสิ่งที่เราเพียรทำกันมานะ เออเป็น
อ่า
ที่ออกกำลังกาย
ครับ
รูที่ผมใช้สว่านเจาะลงไปตรงเนี้ยอ่า
อ่านี่เราเจาะนำไว้แล้วนะครับ
ที่จะร้อยเชือกให้น้องๆปีนป่ายอ่ะ
อ๋อ
อ่าเจาะบนเจาะล่างไว้ข้างล่างเห็นชัดกว่านี่
อ่าน่ะแล้วก็จะ ใช่เจาะบนเจาะล่างใช่
อ่านี่ไง
นะเราร้อยเชือกนะครับ
แล้วก็เจาะนี่
คุณผู้ชมสามารถนำไปเป็นไอเดีย หรือนำไปต่อยอดในการทำเครื่องเล่นแบบอื่นๆ แต่ข้อควรระวังที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือ ความแข็งแรง ความคงทน เพื่อความปลอดภัยของน้องๆครับคุณผู้ชม